สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน ดูลาวพัฒนากันสูตรบนกันก่อนนะคะ ไม่ได้อีกแล้ววันนี้ เดี๋ยววันศุกร์นี่แหละ เราเคยได้ มันจะมาเข้ามาใหม่ มันจะเข้าวันศุกร์เนาะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ลาวบนก่อนนะคะ โอ้ย เอาลงหลายสูตรก็ไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวจะเอาลงเท่าเก่านี่แหละ <laughs> ผิดถูกขออภัยนะคะ โอ้ย อ่อนแรงเลยเรา แฮงอ่อนเลย ลาวก็ไม่ถูก ไทยก็ไม่ถูก เมื่อยหลาย เอาบนก่อนเนาะ แสนหมื่น สิบหน่วย บวก 6 คงที่ 1 บวก 9 บวก 5 บวก 6 8 บวก 8 เป็น 16 7 8 6 เป็น 12 10 5 6 7 7 8 เฮ้ย เลขไม่เข้า ไม่เป็นไร ใจสู้ต่อ มันจะเป็นของเราสักงวดอีกอยู่ดอก 4 5 หลักร้อยมันมากลับเอาแสนบวกหมื่นบวก มันมาเอาเหมือนเดิม เอาตัวนี้กับตัวนี้บวกกัน แสน <laughs> แสนนี่ แสนสองครั้งบ่ แสนสองครั้ง 9 บวก 1 มันมาเข้าหลักร้อยใหม่อีก จับคู่คือ 7 4 7 5 8 4 8 5 เอาหลักร้อย 6 กับ 7 เดี๋ยวหลักร้อยดูตามเลขละ 196 19 บวก 6 คงที่ ก็คือ 1 บวก 9 บวก 6 10 6 7 นี่คือหลักร้อย 6 7 4 7 7 4 หลักร้อยก็ไม่เข้า หาใหม่เรื่อยๆ เป็นไร ไม่เป็นไร สู้ ยังสู้ไหว เอา เต็มไปใส่วะ โอ้ย สีเต็มบ่เห็น ไปใส่วะ เอาสีชมพูนี่แหละ 54 27 74 5 บวก 4 บวก 7 บวก 8 4 2 เป็น 8 บวก 8 เอาสูตรนี้ประกบกันใหม่ สลับกันใหม่ มันไม่เข้า มันก็เข้าอยู่ดี ถ้าเราสลับ <laughs> จับไม่ถูกเนาะ มันเลยผิด อย่าง 65 มันต้องสลับกับคู่นี้ ลีลาเอาเวลา <laughs> เห็นไหม 65 มันต้องสลับกับตัวนี้ 90 ต้องสลับกันเนาะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เลขมันเข้าอยู่เวลาเราสลับหลักมันไม่ถูกเนาะ เอามาสลับกันใหม่ลองดูมันจะเข้าไหม 9 10 11 12 8 9 0 0 1 6 7 0 6 0 7 1 6 1 7 หลักร้อยเอา5บวก4บวก6 9 10ได้5 6เอาหลักร้อยหันมาเอาตัวเก่าเนี่ยมัน ตัวเก่ามันกลับมาเข้าเหมือนเดิม นานเลยมันไม่ได้เอามันมาลง จับคู่ก็คือ5 0 6 6 0 6 เข้าไปที่06สุดท้ายท้ายสุด <laughs> เฮ้ย จัดไปเต็มแรงเต็มเหนียวเลยไม่ได้เลย 4590 45 950 6ตัวบวก8นี่ก็เข้าดีอยู่ดิ แต่เราจับคู่ไม่ถูกเมื่อวานนี้ เราไปสลับอีกคู่หนึ่ง 4 บวก 5 บวก 0 บวก 2 บวก 6 6 บวก 6 เป็น 12 บวก 8 6 7 8 8 บวก 9 เท่ากับ 7 7 8 มันจะมา 0 อีกไหม มันมา 0 อีก จะ 0 7 0 8 08 กับ 8 1 8 9 10 0 1 นะคะ เมื่อวานนี้ 1 0 ตัวนี้ ทีนี้มันมาลงล่างเนี่ย มันจะเป็นไงบ้าง ลองดูเนาะ ผิดถูกขออภัย 70 71 80 81 4 บวก 5 บวก 6 ตัวเดียวกันอีกเนาะ 4 บวก 5 บวก 6 9 10 11 12 13 14 15 ตัวเดียวกันอีก อ้าว 580 680 581 681 FC เลือกชอบตัวไหนก็เลือกไปตัวนั้นนะคะ ส่วนมากมันจะออกสองขอบ ตัวแรก ตัวแรกกับตัวสุดท้าย เอาอีกตัวหนึ่ง 570 670 แอดชอบไปตัวนี้ กันไว้ ตัวนี้ก็ซื้อนะคะ กันไว้ เอาไม่เห็น เขียนคนเดียว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปไว้ลุ้น พรุ่งนี้รู้ผล <laughs> โอ้ย แคปแล้วนะคะ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า